แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมากระทบใบหน้าของป้าสมศรี อดีตข้าราชการครูวัยเกษียณ ที่วันนี้ไม่ได้ยืนอยู่หน้ากระดานดำ สอนหนังสือเด็กๆอีกต่อไปแล้ว แต่กลับยืนอยู่กลางไร่มันสำปะหลังกว้างสุดลูกหูลูกตา สองมือเหี่ยวย่น คลุกเคล้าดิน มองดูลำต้นเขียวขจีด้วยความภาคภูมิใจ ร่องรอยความเหนื่อยล้าปรากฏบนใบหน้า แต่แววตากลับเปล่งประกายแห่งความสุขและความหวัง ใครจะไปคิดล่ะ ว่าครูบาอาจารย์อย่างฉันจะกลายมาเป็นชาวไร่ชาวสวนเต็มตัว ป้าสมศรีพูดพลางหัวเราะเบาๆให้กับตัวเอง เมื่อก่อนจับแต่ปากกา ดินโคลนไม่เคยแตะ วันนี้กลับต้องมาขุดดิน ถอนหญ้า ตากแดดตากลม ชีวิตหลังเกษียณของป้าสมศรีเริ่มต้นด้วยความว่างเปล่าและความเบื่อหน่าย หลังจากที่ทุ่มเทชีวิตให้กับการสอนมาเกือบ สี่สิบ ปี การต้องอยู่บ้านเฉยๆทำให้เธอรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป เธอเริ่มมองหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลา เริ่มจากปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆรอบบ้าน แต่ด้วยความที่เป็นคนชอบเรียนรู้และทำอะไรใหม่ๆ ป้าสมศรีจึงเริ่มศึกษาเรื่องการเกษตรอย่างจริงจังผ่านทางอินเทอร์เน็ต หนังสือและการเข้าร่วมอบรมต่างๆ ทีแรกก็แค่อยากปลูกผักกินเองปลอดสารพิษ แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเห็นโอกาส เห็นช่องทางที่จะสร้างรายได้จากมันได้ ป้าสมศรีเล่า อีสานบ้านเฮา ดินดี น้ำงาม ถ้าเฮาเฮ็ดถูกวิธี เฮาก็สามารถสร้างรายได้งามๆได้ ป้าสมศรีเริ่มจากปลูกมันสำปะหลังบนที่ดินของตัวเองที่มีอยู่ไม่กี่ไร่ เธอไม่ได้ทำตามวิธีการปลูกแบบเดิมๆที่เคยเห็นคนอื่นทำ แต่เธอใช้ความรู้ที่ได้จากการศึกษามาปรับใช้ ทั้งเรื่องการเลือกพันธุ์ การบำรุงดิน การให้น้ำ และการจัดการศัตรูพืช เธอเน้นการทำเกษตรอินทรีย์ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี เพราะเธอเชื่อว่าการทำเกษตรที่ยั่งยืน คือการดูแลดินและรักษาสุขภาพของผู้บริโภค ตอนแรกก็มีคนหัวเราะเยาะว่าครูบาอาจารย์จะมาทำไร่มันสำปะหลังได้ยังไง แต่ฉันไม่สนใจ ฉันตั้งใจแล้วว่าจะทำให้มันสำเร็จ ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของป้าสมศรี เริ่มให้ผลตอบแทนหลังจากที่เธอเริ่มเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังได้ ผลผลิตของเธอมีคุณภาพดีกว่าของคนอื่นๆในละแวกเดียวกัน หัวมันมีขนาดใหญ่ แป้งสูง และที่สำคัญคือปลอดสารเคมี ทำให้พ่อค้ารับซื้อให้ราคาสูงกว่าปกติ ปีแรกที่ขายมันสำปะหลังได้ ฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ฉันไม่เคยคิดว่าการทำเกษตรจะสร้างรายได้ได้มากขนาดนี้ ป้าสมศรีเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เงินที่ได้มา ฉันเอาไปลงทุนต่อยอด ขยายพื้นที่ปลูก แล้วเริ่มปลูกพืชชนิดอื่นเพิ่มเติม จากมันสำปะหลัง ป้าสมศรีเริ่มปลูกพืชผักอื่นๆ เช่น ข้าวโพดหวาน มะเขือเทศ และพริก เธอใช้วิธีการปลูกแบบผสมผสาน เพื่อให้พืชแต่ละชนิดเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และเพื่อลดความเสี่ยงจากราคาผลผลิตที่ผันผวน การปลูกพืชชนิดเดียวมันเสี่ยงเกินไป ถ้าปีไหนราคามันสำปะหลังตก เราก็แย่เลย เราต้องกระจายความเสี่ยง ปลูกพืชหลายๆ ชนิด แล้วก็หาช่องทางการตลาดใหม่ๆ ป้าสมศรีไม่ได้ขายผลผลิตของเธอกับพ่อค้าคนกลางเพียงอย่างเดียว แต่เธอเริ่มขายผลผลิตผ่านทางออนไลน์ และขายตรงให้กับผู้บริโภค ทำให้เธอได้ราคาที่ดีกว่า และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้ ฉันใช้ Facebook เป็นช่องทางในการขายของ ฉันถ่ายรูปสินค้าของฉัน โพสต์ลงในกลุ่มต่างๆ แล้วก็มีคนสนใจสั่งซื้อเยอะมาก ฉันยังทำตลาดออนไลน์ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ ป้าสมศรียังเปิดบ้านของเธอเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร ให้ความรู้และคำแนะนำแก่เกษตรกรรายอื่น ๆ ที่สนใจในการทำเกษตรอินทรีย์ ฉันอยากให้คนอื่น ๆ เห็นว่าการทำเกษตรไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด ถ้าเรามีความรู้ มีความตั้งใจ และมีความอดทน เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ป้าสมศรีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ปัจจุบัน ป้าสมศรีกลายเป็นเกษตรกรต้นแบบของชุมชน เธอได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ และได้รับรางวัลมากมายในฐานะเกษตรกรดีเด่น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหลังเกษียณของฉันจะมีความสุขและมีความหมายขนาดนี้ ป้าสมศรีกล่าว ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ได้สร้างรายได้ และได้ช่วยเหลือผู้อื่น มันเป็นความสุขที่เงินทองซื้อไม่ได้ ความสำเร็จของป้าสมศรีไม่ได้มาจากการโชคช่วย แต่มาจากการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และการมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ การทำเกษตรไม่ใช่แค่การปลูกแล้วรอเก็บเกี่ยว แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เข้าใจดิน เข้าใจน้ำ เข้าใจพืช และเข้าใจผู้บริโภค สิ่งที่ป้าสมศรีได้เรียนรู้จากการทำเกษตร คือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง การรู้จักประมาณตน และการมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ เงินทองเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไม่ใช่ทุกอย่าง ความสุขที่แท้จริง คือการได้ทำในสิ่งที่เรารัก และได้ช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องราวของป้าสมศรีเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คน ที่กำลังมองหาโอกาสในชีวิตหลังเกษียณ หรือคนที่กำลังท้อแท้กับการทำเกษตร ให้ลุกขึ้นสู้และเดินตามความฝันของตัวเอง ป้าสมศรีสอนให้เรารู้ว่า เกษตรกรพอเพียงไม่ได้หมายถึงการอยู่แบบอดอดอยากอยากแต่หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้จักประมาณตนและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ป้าสมศรีพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จากข้าราชการครูที่จับแต่ปากกา สู่เกษตรกรเงินล้านบนผืนดินอีสาน ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ บทเรียนที่ได้จากเรื่องราวของป้าสมศรี คือความรู้คือพลัง การเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง จะช่วยให้เราปรับตัวและอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ ความพอเพียงไม่ใช่ความจน แต่การใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้จักประมาณตน และมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ และที่สำคัญที่สุด คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจ จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวของป้าสมศรีแล้ว ในตอนถัดไปเราจะมาเจาะลึกเทคนิคการตลาดออนไลน์สำหรับเกษตรกร เพื่อให้ผลผลิตของเราเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน